สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเจนอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ และในวันนี้บทเรียนที่เราจะได้มาศึกษากันก็คือเรื่องแรงไม่สัมผัสค่ะ เอ๊ะ แล้วในครั้งที่แล้วที่เด็กๆได้เรียนกับคุณครูตองไปนั้น เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าเรื่องแรงและแรงสัมผัสเป็นอย่างไรนะหากเด็กๆจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทบทวนกันเลยค่ะ
ทบทวนเรื่องแรงสัมผัส และก่อนที่เราจะไปทบทวนในเรื่องแรงสัมผัส เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ว่าที่คุณครูตองสอนเรื่องแรงในชีวิตประจำวัน และความหมายของแรงคืออะไรนะ เราไปดูกันเลยค่ะ แรงก็คือสิ่งที่กระทำต่อวัตถุหรือสิ่งของต่างๆ ซึ่งมีผลทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ของวัตถุ เคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง และแรงยังทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้อีกด้วยนะคะ เราแบ่งแรงออกเป็นสามประเภทดังนี้ค่ะ แรงที่เกิดจากธรรมชาติ แรงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์หรือสัตว์ และแรงที่เกิดจากมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นค่ะ แรงที่เกิดจากธรรมชาติ ก็คือ แรงที่ได้จากสิ่งที่เป็นธรรมชาติ เช่น แรงลม แรงน้ำ แรงโน้มถ่วง และแรงแม่เหล็กค่ะ ต่อไปแรงที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์หรือสัตว์ คือแรงที่เกิดจากการเคลื่อนไหว การออกกำลังจากกล้ามเนื้อของมนุษย์หรือสัตว์ เช่น การยกน้ำหนัก การเตะลูกบอล การยิงธนู และรถม้านั่นเองค่ะ และแรงที่เกิดจากมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น เช่น รถยนต์ เครื่องบิน เรือ และเครื่องผ่อนแรงค่ะ และต่อมาเรามาทบทวนเกี่ยวกับแรงสัมผัสกันนะคะ แรงสัมผัสคือแรงที่วัตถุหนึ่งกระทำต่อวัตถุหนึ่ง โดยที่ผิวสัมผัสทั้งสองต้องสัมผัสกัน ซึ่งแรงสัมผัสนั้นจะมีทั้งแรงดึงและแรงผลัก แรงสัมผัสจัดอยู่ในแรงที่กระทำจากการกระทำของมนุษย์หรือสัตว์นะคะ ตัวอย่างเช่น การลากถุง การยิงธนู รถม้า เตะฟุตบอล และเข็นรถเข็นค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆจำกันได้แล้วใช่ไหมคะว่าแรงและแรงสัมผัสเป็นอย่างไร ต่อไปวันนี้บทเรียนที่เราจะได้เรียนกันก็คือเรื่องแรงไม่สัมผัส เราไปดูกันนะคะว่าแรงไม่สัมผัสกับแรงสัมผัสแตกต่างกันอย่างไรค่ะ และสำหรับบทเรียนนี้เราไปทราบถึงจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยนะคะ
จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับบทเรียนนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายและยกตัวอย่างแรงไม่สัมผัสได้ สอง นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน ด้านการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูล และข้อที่สาม นักเรียนเกิดคุณธรรมด้านการมีวินัยและการมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ และจากจุดประสงค์เมื่อสักครู่นี้เด็กๆตอบคำถามของครูเจนนะคะ นักเรียนจะได้เรียนเรื่องอะไรคะใช่แล้วค่ะ นักเรียนจะได้เรียนเรื่องแรงไม่สัมผัสนั่นเองค่ะ และจากจุดประสงค์ที่นักเรียนได้อ่านเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนจะได้เรียนเรื่องนี้ด้วยวิธีการใดคะใช่แล้วค่ะเด็กๆ นักเรียนจะได้เรียนเรื่องนี้ด้วยวิธีการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูลค่ะ และเมื่อเรียนเรื่องนี้จบแล้วจะสามารถทำอะไรได้คะถูกต้องแล้วค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนเรื่องนี้จบแล้ว นักเรียนจะสามารถอธิบายและยกตัวอย่างแรงไม่สัมผัสได้ค่ะบทเรียนเรื่อง แรงไม่สัมผัส เรื่อง แรงไม่สัมผัส แรงไม่สัมผัสก็คือแรงที่กระทำต่อวัตถุโดยไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับวัตถุนั้น เช่น แรงโน้มถ่วง แรงไฟฟ้าสถิต และแรงแม่เหล็กค่ะ จากคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ น้ำและลูกบอลตกลงสู่พื้นใช่ไหมคะ เอ๊ะว่าแต่น้ำและลูกบอลที่สามารถตกลงสู่พื้นได้นั้น เกิดจากแรงใดกันนะ ใช่แล้วค่ะ เกิดจากแรงโน้มถ่วงนั่นเองค่ะ แรงโน้มถ่วงของโลกเป็นแรงซึ่งโลกกระทำต่อวัตถุทุกชิ้น โดยมีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางโลก เป็นแรงที่ยึดเหนี่ยววัตถุให้ติดอยู่กับพื้นโลก ซึ่งวัตถุต่างๆที่ปล่อยจากที่สูงจะตกลงสู่พื้นโลกเสมอ เพราะแรงโน้มถ่วงของโลก หรือแรงดึงดูดของโลก เป็นแรงที่กระทำต่อวัตถุ มีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางโลก และจัดเป็นแรงไม่สัมผัสค่ะ ตัวอย่างแรงโน้มถ่วงในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เช่น มนุษย์สามารถยืนอยู่บนพื้นได้โดยไม่ลอยไปมา วัตถุหรือสิ่งของต่างๆไม่ลอยไปมาในอากาศ ทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ทำให้ฝนตกลงมาสู่พื้นโลก เพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่พืช และทำให้เกิดแหล่งน้ำต่างๆ และช่วยในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น เล่นบาสเกตบอล และการเก็บผลไม้ค่ะ และจากคลิปวิดีโอที่เด็กๆได้ดูก่อนหน้านี้ เด็กๆสังเกตไหมคะ กระป๋องจะเคลื่อนที่ตามลูกโป่งได้ เอ เกิดจากแรงใดกันนะ ใช่แล้วค่ะ เกิดจากแรงไฟฟ้าสถิตนั่นเอง แรงไฟฟ้าสถิตเป็นปรากฏการณ์ที่ปริมาณประจุไฟฟ้าบนผิววัสดุมีไม่เท่ากัน ซึ่งจะแสดงในรูปการดึงดูด การผลักกัน และการเกิดประกายไฟค่ะ ตัวอย่างเช่น ฟ้าแลบ ฟ้าผ่า เสื้อผ้าลีบติดตัว และผมชี้ตั้งขึ้นค่ะ และคลิปสุดท้ายเด็กๆจำได้ไหมคะ ที่ครูเจนนำตุ๊กตาแม่เหล็กนี้ติดอยู่บนตู้เย็น และตุ๊กตาแม่เหล็กสามารถติดอยู่บนตู้เย็นได้โดยไม่หลุดเลยนะคะ เอ ว่าแต่เด็กๆทราบไหมคะ ว่าเกิดจากแรงใด ใช่แล้วค่ะ เกิดจากแรงแม่เหล็กนั่นเอง แรงแม่เหล็ก แรงแม่เหล็กคือแรงที่แม่เหล็กกระทำกับสารแม่เหล็ก หรือกระทำต่อแม่เหล็กด้วยกัน แม่เหล็กจะสามารถดึงดูดวัตถุที่ทำจากวัสดุที่เป็นสารแม่เหล็ก ซึ่งสารแม่เหล็กจะได้แก่ เหล็ก นิกเกิล และโคบอลต์ค่ะ แม่เหล็กจะมีสองขั้วด้วยกันนะคะเด็กๆ คือขั้วเหนือสัญลักษณ์จะใช้เป็นตัว N พิมพ์ใหญ่ค่ะ และขั้วใต้สัญลักษณ์จะใช้เป็นตัว S พิมพ์ใหญ่ ซึ่งแม่เหล็กจะดึงดูดวัตถุที่มีสารแม่เหล็กเสมอนะคะ เมื่อนำแม่เหล็กสองแท่งมาอยู่ใกล้กัน ขั้วเหมือนกันจะผลักกัน ส่วนขั้วที่ต่างกันก็จะดึงดูดกันเสมอค่ะ ตัวอย่างเช่น แม่เหล็กติดตู้เย็น และประตูแม่เหล็กค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับเรื่องแรงไม่สัมผัสไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปครูเจนก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆศึกษากันด้วยนะคะ เพื่อทดสอบว่าวันนี้ที่เด็กๆได้เรียนกันนั้นเด็กๆเข้าใจมากน้อยแค่ไหน เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ หากเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นกิจกรรมกันเลยค่ะ
กิจกรรมภาพไหนเอ่ย โดยกิจกรรมภาพไหนเอ่ยนี้นะคะ จะให้นักเรียนสังเกตภาพที่ครูกำหนดให้จากทั้งหมด หก ภาพด้วยกันค่ะ โดยให้นักเรียนสังเกตว่าภาพใดที่เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับแรงไม่สัมผัสค่ะ กิจกรรมภาพไหนเอ่ย เด็กๆลองช่วยกันสังเกตนะคะ ว่าทั้งหกภาพนี้ภาพใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับแรงไม่สัมผัสค่ะ เป็นอย่างไรคะเด็กๆ เด็กๆทำกิจกรรมภาพไหนเอ่ยทันกันไหมคะ หากเด็กๆทำกิจกรรมไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆสามารถกดหยุดพักวิดีโอไว้ก่อน เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วก็กดเล่นวิดีโอต่อไปได้เลยนะคะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ว่าของคุณครูกับของเด็กๆจะเหมือนกันไหมเอ่ย
ภาพที่เกี่ยวข้องกับแรงไม่สัมผัสคือ
ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สาม ภาพที่ห้า และภาพที่หกนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรคะ ของเด็กๆเหมือนกับของคุณครูเจนไหมเอ่ย จากกิจกรรมภาพไหนเอ่ย เรามาดูกันไปพร้อมๆกันทีละภาพเลยนะคะเด็กๆ ภาพแรกนี้นะคะ เป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับแรงไม่สัมผัสค่ะ เพราะว่าเกิดจากแรงไฟฟ้าสถิตที่พื้นผิวของลูกโป่งกับเส้นผมนั่นเองค่ะ
ส่วนภาพที่สองนะคะ เป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับแรงสัมผัสค่ะ เพราะเกิดจากมือของเราออกแรงผลักรถเข็นนั่นเองค่ะ
และภาพที่สามนะคะ คือภาพฟ้าแลบฟ้าผ่านั่นเองค่ะ ซึ่งภาพนี้จะเกี่ยวข้องกับ แรงไม่สัมผัสแน่นอนนะคะ เพราะว่าภาพนี้เป็นแรงที่เกิดจากไฟฟ้าสถิตนั่นเองค่ะ
และภาพที่สี่นะคะ ภาพนี้เกี่ยวข้องกับแรงสัมผัสนะคะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่าจากภาพนี้เท้าได้ออกแรงกระทำกับลูกบอลนั่นเองค่ะ
และภาพที่ห้านะคะ เป็นภาพของแม่เหล็กติดตู้เย็นนั่นเองค่ะ ภาพนี้จัดเป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับแรงไม่สัมผัสนะคะ เพราะว่าเป็นแรงแม่เหล็กนั่นเองค่ะ และภาพสุดท้ายนะคะ ก็คือภาพแอปเปิลหล่นจากต้นนั่นเองค่ะ ภาพนี้นะคะเกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งแรงโน้มถ่วงของโลกนั้น ก็จัดเป็นแรงไม่สัมผัสนะคะ และจากบทเรียนในวันนี้ที่เราได้เรียนกันนะคะ เราจะสรุปได้ว่า แรงไม่สัมผัสก็คือแรงที่กระทำต่อวัตถุ โดยไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับวัตถุนั้น เช่น แรงโน้มถ่วง แรงไฟฟ้าสถิต และแรงแม่เหล็กนั่นเองค่ะ
และสำหรับวันนี้เหมือนเช่นเคยนะคะครูเจนก็มีใบกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ฝึกทบทวนกันด้วยนะคะ เราไปดูใบกิจกรรมกันเลยค่ะ
สำหรับการบันทึกกิจกรรมในบทเรียนนี้นะคะสำหรับส่วนการศึกษาสามัญ การศึกษาพิเศษ และ ไอ แอล พี นะคะ ให้นักเรียนบันทึกลงในแบบบันทึกกิจกรรมรายวิชาวิทยาศาสตร์เล่มที่สอง หน้าที่ สี่สิบเก้า ข้อที่ห้า นะคะ โดยให้นักเรียนอธิบายสิ่งที่เหมือนกันและสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสนะคะ โดยบันทึกลงในช่องว่างตรงนี้เลยนะคะ และสำหรับนักเรียนส่วนการศึกษา ไอ พี และนักเรียนที่ไม่มีแบบบันทึกกิจกรรมรายวิชาวิทยาศาสตร์เล่มที่สองค่ะ ให้นักเรียนดาวน์โหลดไฟล์ใบกิจกรรมตามไฟล์ที่ครูเจนได้แนบไว้ให้ในบทเรียนนะคะ โดยการทำใบกิจกรรมใบนี้นะคะ เช่นเดียวกันเลยค่ะ ให้นักเรียนเขียนอธิบายสิ่งที่เหมือนกันและสิ่งที่แตกต่างกันของแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสลงในใบกิจกรรมด้านล่างนี้เลยนะคะ
และสำหรับนักเรียนคนใดที่ไม่สะดวกในการดาวน์โหลดใบกิจกรรม หรือไม่สะดวกในการปริ้นงาน นักเรียนสามารถเขียนคำตอบลงในกระดาษ เอ สี่ ตามหัวข้อต่างๆที่อยู่ในใบกิจกรรมได้เลยนะคะ
เป็นอย่างไรคะเด็กๆ เด็กๆได้เตรียมสิ่งที่ต้องบันทึกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ และเมื่อเด็กๆเตรียมเรียบร้อยแล้ว เราไปบันทึกกันเลยค่ะ เด็กๆลองบันทึกดูนะคะ จากนั้นครูเจนจะให้เวลาเด็กๆ แล้วเรามาดูกันนะคะ ว่าสิ่งที่เด็กๆได้บันทึกลงไปกับสิ่งที่ครูเจนบันทึกนั้นเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆบันทึกกิจกรรมเสร็จกันเรียบร้อยหรือยังเอ่ย แต่ถ้าเด็กคนใดยังทำไม่เสร็จนะคะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ เด็กๆสามารถกดหยุดพักวิดีโอเอาไว้ก่อน เมื่อเด็กๆบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆสามารถกดเล่นวิดีโอต่อไปได้เลยนะคะ และต่อไปเรามาดูสิ่งที่เราได้บันทึกลงไปกันนะคะ ว่าแต่ของเด็กๆกับของครูเจนจะเหมือนกันไหมเอ่ย เรามาดูสิ่งที่เหมือนกันระหว่างแรงสัมผัสและแรงไม่สัมผัสกันนะคะ สิ่งที่เหมือนกันระหว่างสองแรงนี้ก็คือ มีการออกแรงกระทำต่อวัตถุ และทำให้วัตถุนั้นมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างแรงสัมผัสกับแรงไม่สัมผัสกันนะคะ แรงสัมผัสต่างกับแรงไม่สัมผัสคือ แรงสัมผัสนั้นต้องออกแรงสัมผัสกับวัตถุโดยตรงค่ะ ส่วนแรงไม่สัมผัสนั้น เราไม่จำเป็นต้องออกแรงสัมผัสกับวัตถุโดยตรงนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการบันทึกกิจกรรมในบทเรียนนี้ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ และสำหรับการส่งงานนะคะ ทั้งส่วนการศึกษาสามัญ การศึกษาพิเศษ ไอ แอล พี และ ไอ พี เมื่อนักเรียนบันทึกกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปงานของตนเองนะคะ แนบลงในแพลตฟอร์มของทางโรงเรียน และส่งกลับมาภายในวันและเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ และเช่นเคยนะคะ ครูเจนก็มีใบสรุปความรู้มาให้นักเรียนได้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ โดยในใบสรุปความรู้นี้นะคะ ครูเจนก็ได้แนบไฟล์ไว้ให้นักเรียนในบทเรียนกันแล้วนะคะ
และสำหรับวันนี้เรื่องแรงไม่สัมผัสก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ครั้งต่อไปเด็กๆจะได้เรียนเรื่องอะไร และพบกับคุณครูท่านไหนเด็กๆต้องติดตามกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ครูเจนต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งต่อไป บ๊ายบายค่ะ